อุบัติเหตุคร่าชีวิตนาทีรถจักรยานยนต์ชน ชายธง ทรงพล เจ้าของเพลงในตำนานเสียชีวิต วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 พตท.บรรณสิทธิ์ ชัยนวล สว.สอบสวน สภ.เมืองสิงห์บุรีได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสิงห์บุรี ว่ามีผู้ได้รับประสบอุบัติเหตุ เข้ารับการรักษาตัวและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จึงเดินทางไปตรวจสอบพบนายอารัน สุทธิสุข หรือชายธง ทรงพล อายุ 77 ปี เจ้าของเพลงในตำนานปูไข่ไก่หลง อยู่บ้านเลขที่ 158/39 หมู่ 7 ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงผู้ป่วย ภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกานายอรัญได้รับบาดเจ็บจากการขี่รถจักรยานออกกำลังกาย แล้วถูกรถจักรยานยนต์ทะเบียนกพท30 สิงห์บุรี ซึ่งมีผู้ขับขี่คือนางสาววันเพ็ญเฉี่ยวชนล้มที่บริเวณสิงห์บุรี ค่ายบางระจัน ใกล้เคียงแยกบุ้งกี และมีพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดร้านตรงกันข้ามที่เกิดเหตุพบว่า รถจักรยานของนายอรัญได้ขี่มาตามริมถนน มุ่งหน้ามาทางแยกบุ้งกี ก่อนรถจักรยานยนต์ของนางสาววันเพ็ญได้ชนท้าย รถจักรยานเสือหมอบสีขาวจนล้อหลังและท้ายรถมีรอยยุบเข้าไป ทางด้านนายอดิเรกอายุ 54 ปี ลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตเล่าว่า พ่อจะขี่รถจักรยานเสือหมอบออกกำลังกายทุกเช้า และขี่เข้าบ้านตรงเวลา แต่วันนี้เห็นเลยเวลาที่พ่อเข้าบ้านก็ยังสงสัยอยู่ สักพักมีคนมาบอกว่าพ่อโดนรถชน และอาสานำส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรี จึงรีบมาดู แต่ไม่นานพ่อก็เสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ